เฮ็ดส้มๆเลยให้เซฟบิ๊กตวงนอน
แซ่บบ่แซ่บก็โทษสองคนนี้เด้อ
ยุ่มใช่เลย
เป็นหมากลุ่งนะคะทุกคน
มักลุง
หมากลุ่งนะคะ ไม่ใช่หมากละกอพอบอกตามบ้านแล้วก็แซ่บเด้
ตำเลย
ตำตำโลดหลายคนอยู่เดะ
เออ
แซ่บบ่แซ่บก็ต้องบอกแซ่บเด้ออีกสองคนตำ
เขาแรกเคยละใส่อีกบอกหรือว่ายังว่าพูดเลย
ชิมมันก่อน
มันเค็มเนาะนี่
ว่าแท้แม่นไผเนาะเป็นผู้อันต้นตำรับ
เออ
อิหยัง
พาอันเฮ็ดอันตำบักหุ่งนี่นะ
อืม
ชิม
แม่นไผเป็นผู้อันที่อันบุกเบิก
อืมอืม
หวานนะวะ
เอ้าเขาว่าตำหลาย
อ่ะแซ่บไปเลยทุกคน
เค็ม
ถ้าน้องตีน่าตำแซ่บโอสิพาน้องตีน่าไปเปิดห้างอยู่ที่กรุงเทพ
ว้า
เพราะว่า
ย
เจ๊งอย่างเดียว
เพราะว่าเศรษฐกิจอยู่ลาวมันเฟ้อทุกคนเนาะต้องได้ไปหาเงินอยู่ไทย
เออ
มันจึงสิรอดแม่นไปตำบักลุง
แต่มาหุ้งขายเนาะ แต่มาหุ้งพอแล้ว
ไปตำได้ใดล่ะ เราเป็นไปเป็นลูกจ้างเขาได้อยู่เปิดร้านเองก็บ่ได้อีก
อืม อืม
พอละบ่เผ็ดเนาะพอละ
ร้านเล็กเล็ก
บ้า
อ่ะ
มักเผ็ดสิบสองหน่วยบ่เผ็ดว่าซั่นบ่เผ็ดเนาะว่าซั่นแปลว่ากินเผ็ด
บ่
เอาบ่เผ็ดอีกถามแล้ว
บ่บ่เผ็ดแห้งเลยเนาะบ่เผ็ดแห้งเลย
อ๋อ บ่เผ็ดสิบสองหน่วย
ว่ะ
อืม
ไปลินดาใส่น่ะ
แม่นบ่เผ็ดเด้เนาะว่าซั่น
ได้กินบ่บ่ได้นี่ทุกคน
โอ้ย
มามาเบิ่งไกลๆ
ปื๊ด
เออบลอน
อ่ะ ให้เซฟบิ๊กเบิ่งไกลๆเพราะว่าจะได้ให้เซฟบิ๊กส่งมาอ่ะ ทุกคนไป
ไป
เอาข้าวปุ้นมาแน่หั่นข้าวปุ้นใส่นำ
ประกาศ กระปุ้น นี่
ผักสลัดนำเด้หั่นมีผักสลัด
ไปเราไปกินกันบัดนี้นะ
เอาเอาซ้ำนี้ก่อนก็ได้ จับเด้อจับเด้อไปทุกคน มามามา.